อีอี
ยิ้มหน่อย
วิดีโอทั้งคู่เลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่ะให้วางมันลงนี้วางมันลงเลย
ไปเลย
ก็เล่นกับมันเลย
เดินหาพ่อเลยอะเดินหาพ่อเลยอะเดินหาพ่อเล
อ้า
ย
เออ
เออ
เอออืมอ่ะมาจับจับจับเร็ว จับนะลูก เออ อะไรนะหน้า เย้ <laughs> ดีใจ เฮ้ยบักลาเอ้ย จีน่าได้อะไรวะน่าได้อะไรลูก
มาถูกถูกงามก่อนถึงซื้อหาร้อยไหมสมัยออกมาใหม่ๆเป็นเก้าพันเกือบหมื่นเลยโอ้เกียเลย
ดูดูเขาดิ เฮ้ย
ของเนี่ยของเนี่ยโอ้ใส่แขนน่ะนะ
เฮ้ย
ใส่แขน ของขวัญวันเกิดกันเลย
ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เลย
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ต้องอาบน้ำก่อนนะ
อายา
เสื้อตัวละไปเอาของก่อน
นาเอ้ย
เตรียมเตรียมน้ำให้ลูกอาบเด้อ
น้า น้า
เนี่ยนี่นี่ไหนลองตรงข้อมือดิ มันใส่ได้ไหมไหนดู ไหนดู
เสื้อผ้าก็แห้งดีก็เก็บเสื้อผ้าเลยเฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
พอดี
พอดีเป๊ะไหนแม่ลองใส่ให้ดู เอา
นะใส่ก่อนลูก
นี่สวยสวยสวย
ช่วยช่วย
จุ๋ยจุ๋ยอ่าจุ๋ยจุ๋ยได้รู้จักจุ๋ยจุ๋ยไหม เอาจุ๋ยจุ๋ยเด้นี่จุ๋ยจุ๋ยนี่ใส่ในแขนนี่ไอ้จุ๋ย.